เมื่อโจรกรรมรถมาได้แล้วก็จะมีทีมปลอมแปลงเอกสารตำรวจพบคลิปจากกล้องวงจรปิดมีชายนำเอกสารปลอมของเจ้าของรถไปแจ้งเปลี่ยนทะเบียนที่ทำการขนส่งให้เป็นหมายเลขทะเบียนใหม่และเปลี่ยนจังหวัดเปลี่ยนหมายเลขทะเบียนจากจังหวัดฉะเชิงเทราไปจังหวัดนครปฐมเมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนตำรวจทางหลวงติดตามยึดรถคืนโดยมีผู้ซื้อไปในราคา 300,000 บาทตำรวจได้เริ่มสะกดรอยติดตามแก๊งนี้ทราบว่าแบ่งหน้าที่กันทำงานโดยมีทีมที่นำเอกสารปลอมของเจ้าของรถไปขอเล่มใหม่ต่อสำนักงานขนส่ง
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับณคุณรถบ้านมือสองนะครับวันนี้จะมาเตือนภัยนะครับใครที่กำลังจะซื้อรถมือสองนะครับให้ระวังนะครับที่นครปฐมกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงกันเลยนะครับโจรกรรมฟอกขาวเปลี่ยนเล่มทะเบียนใหม่นะครับโดยการปลอมแปลงเอกสารเจ้าของเดิมนะครับเพื่อที่จะไปแจ้งทำเล่มใหม่นะครับแล้วหน้าเล่มนะครับบันทึกว่าแจ้งแทนเล่มสูญหายนะครับตัวนี้ต้องระวังเลยนะครับแก๊งนี้จะทำเป็นขบวนการนะครับโดยทำทีไปตระเวนเช่ารถนะครับเมื่อเขาไปโจรกรรมรถมาได้แล้วนะครับก็จะนำเอกสารสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเจ้าของรถนะครับแล้วก็ปลอมแปลงเอกสารหนังสือมอบอำนาจนะครับไปแจ้งทำเล่มทะเบียนใหม่นะครับตัวนี้อันตรายมากนะครับได้เล่มใหม่และเลขทะเบียนใหม่แล้วนะครับเขาก็จะเอารถคันดังกล่าวไปโพสต์ขายในโซเชียลนะครับโดยขายถูกกว่าเจ้าอื่นๆและขายถูกกว่าราคาตามท้องตลาดนะครับ
ตำรวจสอบสวนกลางโดยตำรวจทางหลวงทลายขบวนการโจรกรรมรถมาฟอกขาวจนรถมีหมายเลขทะเบียนใหม่ยากที่เจ้าหน้าที่จะตามคืนมาได้อีกทั้งยังยากแก่การตรวจตราของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงใช้เวลาร่วม2 เดือนในการสะกดรอยติดตามคนร้ายแก๊งนี้กระทั่งสืบทราบว่ากลุ่มแรกจะทำทีไปตระเวนเช่ารถอ้างไปรับเจ้านายตำรวจบุกเข้าจับนายโชคชนะได้ที่ย่านคลองหลวงและนางสาวรำไพได้ที่ร้านคาราโอเกะในจังหวัดปทุมธานีขณะเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนทั้งสองอยู่ไม่เป็นหลักแหล่งจึงตามจับยาก
ตอนนี้ลุงเนี่ยยังไม่ได้พิสูจน์ความผิด อาจจะไม่ผิดก็ได้ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปว่ากัน
เมื่อโจรกรรมรถมาได้แล้วก็จะมีทีมปลอมแปลงเอกสารตำรวจพบคลิปจากกล้องวงจรปิดมีชายนำเอกสารปลอมของเจ้าของรถไปแจ้งเปลี่ยนทะเบียนที่ทำการขนส่งให้เป็นหมายเลขทะเบียนใหม่และเปลี่ยนจังหวัดเมื่อได้ทะเบียนเล่มใหม่แล้วจึงสืบทราบต่อว่าผู้มาแอบอ้างเปลี่ยนเล่มใหม่ชื่อนายลิมปวินอายุ32 ปีและนางสาวรัตนาพรอายุ35 ปีเจ้าหน้าที่ได้ไปตามจับได้ที่จังหวัดนครปฐมหลังจากนั้นจะมีคนโพสต์ขายรถลงตามโซเชียลมีเดียชื่อว่านางสาวรำวรินทร์อายุ30 ปีถูกจับได้อีกคนและมีผู้หลงเชื่อซื้อรถเนื่องจากมีเอกสารพร้อมก็จะมีทีมนักบินคอยขับรถไปส่งคือนายชัยวัฒน์อายุ39 ปีถูกจับได้ที่ห้องพักในจังหวัดนครปฐมโดยตำรวจยังสามารถรวบหัวหน้าขบวนการได้คือนายธนาเทพและนางสาวพราดาอายุ32 ปีที่ร้านอาหารในอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
มาผมโทรบอกให้ พี่โทรบอกเลยผมบริสุทธิ์ใจ
เดี๋ยวน้องจะโทรบอกว่า
ลุงบอกบอย ผม
ว่ารถที่ถูกโจรกรรมและถูกเปลี่ยนป้ายทะเบียนไปแล้วมีนับกว่า50คันอาจมากไปถึงกว่า100คันเพราะแก๊งนี้ทำเป็นอาชีพคิดว่าตำรวจจับไม่ได้เนื่องจากมีป้ายทะเบียนและเล่มตรงกัน
ที่ผ่านมาส่วนใหญ่เราจะเจอรถสวมทะเบียนเป็นหลักในการที่จะเอามาใช้งาน เหมือนกับแบบให้ตรวจจับยากนะครับเคสนี้เรียกว่าที่ผมทำมาเหมือนเป็นเคสแรกเลยนะ ที่ยักยอกรถขโมยรถคนอื่นมาแล้วมา แจ้งเล่มหายเพื่อทำเล่มให้ถูกต้องประกบกับ ทะเบียนตัวเองทะเบียนรถคันจริงเพราะฉะนั้นรถคันจริงเนี่ยพอเราตรวจสอบเราจะไม่เจอความผิดปกติอะไรเลย นะครับแม้แต่เล่มก็แล้วแต่มันก็คือของจริงทั้งหมด เพียงแต่กระบวนการที่ได้มาเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ไม่ถูกเท่านั้นเอง วิธีการนี้ตรวจจับยากมากนะครับค่อนข้างตรวจจับยาก
แก๊งโจรกรรมรถมาฟอกขาวจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนเล่มใหม่ทันทีภายในวันเดียวหลังจากเช่ารถมาเฉลี่ยทำมาแล้วเดือนละ4คัน
ทางผู้เสียหายเนี่ยเมื่อขนส่งเอาข้อมูลส่งมาให้แล้วนะครับผู้เสียหายก็เลยไปดูปรากฏว่าหนังสือมอบอำนาจเนี่ยถูกปลอมลายเซ็นแน่นอนผู้เสียหายไม่เคยเซ็นแล้วก็ไม่ใช่ลายเซ็นของผู้เสียหายนะครับส่วนสำเนาบัตรประชาชนก็เป็นสำเนาบัตรประชาชนปลอมแน่นอนนะครับหน้าเหมือนจริงแต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษนะครับผู้เจ้าหน้าที่ผู้ออกบัตรแล้วก็ที่อยู่เนี่ยไม่ตรงกับบัตรตัวจริงของผู้เสียหายนะครับผู้เสียหายก็เลยเชื่อว่าตัวเองเนี่ยถูกปลอมอย่างแน่นอนนะครับ
ขณะที่ผู้เสียหายเมื่อทราบว่ารถถูกโจรกรรมไปและถูกตัดสัญญาณ GPS จึงตามหารถมาร่วม1เดือนก็ไม่พบเมื่อเข้าไปตรวจสอบจากแอปทางรัฐทำให้ทราบว่ารถของตัวเองถูกเปลี่ยนหมายเลขทะเบียนจากจังหวัดฉะเชิงเทราไปจังหวัดนครปฐมจึงตกใจและแจ้งตำรวจทางหลวงสายด่วน 1993 ให้สกัดจับและได้รถคืนภายในวันเดียว
พอเราแจ้งไปวันเดียวเท่านั้นค่ะวันต่อมาทางตำรวจนครปฐมแจ้งว่าเราได้สกัดเขาได้สกัดจับรถไว้ให้แล้วค่ะรวดเร็วมากเลยค่ะวันเดียวจริง ใช่ค่ะเป็นทะเบียนใหม่ที่ถูกเปลี่ยนไปแล้วก็คือเหมือนเขาพอมาเปลี่ยนปุ๊บเขาก็เอาทะเบียนใหม่ไปใส่เลยค่ะ
เมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนตำรวจทางหลวงติดตามยึดรถคืนโดยมีผู้ซื้อไปในราคา 300,000 บาทเพราะไม่ทราบว่าเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาเนื่องจากมีเอกสารเล่มทะเบียนถูกต้องทุกอย่าง ตำรวจได้เริ่มสะกดรอยติดตามแก๊งนี้ทราบว่าแบ่งหน้าที่กันทำงานโดยมีทีมที่นำเอกสารปลอมของเจ้าของรถไปขอเล่มใหม่ต่อสำนักงานขนส่งจากการสะกดรอยติดตามพบว่ามีหญิง1คนและชาย1คนเดินทางไปที่สำนักงานขนส่ง เมื่อได้ทะเบียนใหม่ก็โพสต์ขายโดยที่ผู้ซื้อจะไม่ทราบที่มาเพราะรถเป็นเล่มทะเบียนจริงทุกอย่างพันตำรวจเอกบุญลือพดุงทินรองผู้บังคับการปราบปรามบอกว่าวิธีการสังเกตความผิดปกติหากผู้ซื้อรถที่ถูกโจรกรรมจากขบวนการนี้ไปมีข้อสังเกตที่เล่มทะเบียนจะเขียนว่าออกแทนเล่มสูญหายและให้เปิดไปที่หน้า 18 จะมีรายการบันทึกการย้ายจากจังหวัดเดิมของป้ายทะเบียนมาที่จังหวัดนครปฐมหรือที่จังหวัดราชบุรีให้ระวังว่ารถอาจถูกโจรกรรมมาก่อนเปลี่ยนป้ายทะเบียนใหม่
การทำผิดเนี่ยอันดับแรกเนี่ยมักจะมีการ ทำเล่มขึ้นมาใหม่ แต่ว่าการทำเล่มขึ้นมาใหม่เนี่ยทางขนส่งนะครับเขาก็ป้องกันไว้โดยการว่า จะตี ปั๊มตัวอักษรมาว่า เล่มเนี้ยเล่มปัจจุบันเนี่ย ทำขึ้นแทนเล่มเก่าที่สูญหายนะครับ แสดงว่าเล่มที่คุณได้มาเนี่ยไม่ใช่เล่มที่ ตั้งแต่แรกที่ไม่ได้คู่กับรถคันนี้มาตั้งแต่แรกแหละหน้า18ของทะเบียนรถเนี่ยมันจะลงว่ารถคันนี้มีประวัติการดำเนินการการโอนการย้ายทางทะเบียนอะไรมาบ้างนะครับ ก็จะเห็นเลยว่ารถคันนี้แจ้งหายเมื่อไหร่นะมีการย้ายจังหวัดเมื่อไหร่นะ มีการแจ้งหยุดใช้แจ้งอะไรเนี่ยมันจะลงหน้า18หมดซึ่งผมเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ย ซื้อรถมาไม่มีใครดูหรอกหน้า18นะครับถามแถวนี้แทบไม่มีใครดูหรอก ลองไปเปิดดูสักหน่อยจะเห็นประวัติรถคันนี้นะครับ
ที่สำคัญขบวนการนี้ยังทราบข้อมูลส่วนตัวของเจ้าของรถคันเดิมจึงเชื่อว่าน่าจะมีมิจฉาชีพนำข้อมูลส่วนบุคคลไปขายให้กับแก๊งนี้เพื่อนำไปทำเอกสารปลอมแอบอ้างเป็นเจ้าของรถคันเดิม
เขาจะได้ข้อมูลมาแบบเดาอ่ะมันคงไม่ใช่ เพราะว่าเลขมันต้องตรงถูกไหมครับไม่งั้นน่ะ เจ้าหน้าที่เขากดมาเลขบัตรประชาชนไม่ตรงอ่ะมันก็คงโอนไม่ได้ มันต้องมีขบวนการอีกขบวนการหนึ่งที่เอา ข้อมูลบัตรประชาชนข้อมูลทางทะเบียนเนี่ยมาขายให้คนกลุ่มนี้นะครับเอาข้อมูลบัตรมาขายข้อมูลการซื้อสินค้ามาขาย อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวต้องดำเนินการต่อครับต้องไม่ให้มี
ความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้กรมการขนส่งทางบกร่วมมือกับตำรวจสอบสวนกลางในการตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่มีส่วนร่วมหรือไม่หรือมีการปลอมแปลงเอกสารเพราะเจ้าหน้าที่ไม่สามารถตรวจสอบเอกสารปลอมได้ทำให้แต่ละครั้งคนร้ายสามารถจดทะเบียนเล่มใหม่ได้
คือเรื่องการตรวจสอบสำเนาเอกสารปลอมเนี่ยมันจะมีหน่วยเฉพาะอยู่แล้วอย่างพิสูจน์หลักฐานซึ่งขนส่งเนี่ยผมเข้าใจว่าภารกิจงานเขาเยอะจะมาให้ดูตรวจเนี่ยเขาไม่ได้มีความชำนาญทางด้านนั้นนะฮะก็จะตรวจสอบเบื้องต้นว่ามีการมอบอำนาจถูกต้องอะไรถูกต้องก็ทำให้เพื่อเป็นการลดการติดต่อประสานงานของประชาชนลงจะได้เพิ่มความสะดวกให้ครับอันนี้จะเป็นช่องว่างของมิจฉาชีพได้
หลักเลยที่เราจะต้องตรวจเช็คให้ถี่ถ้วนมากกว่าเดิมนะครับถ้าเราเปิดเล่มทะเบียนมาแล้วนะครับแจ้งแทนเล่มสูญหายนะครับแล้วก็แจ้งแทนเล่มชำรุดนะครับตัวนี้ต้องสืบทราบตรวจสอบให้ดีนะครับและเช็คให้ดีว่ารถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าตัวนี้อันตรายมากเลยนะครับอย่าเห็นแก่ของถูกเพราะการตรวจสอบจะไม่เจอความผิดปกติอะไรเลยนะครับเพราะเล่มก็เป็นเล่มแท้จากขนส่งนะครับเป็นเล่มแท้หมดเอกสารแท้หมดนะครับแต่กระบวนการที่เขาจะได้มานะครับเขาไปโจรกรรมรถมานะครับหรือเขาไปเอารถจำนำมานะครับแล้วมาแจ้งเล่มหายนะครับเพื่อที่จะให้ได้เล่มแท้แล้วก็เอามาขายลงในตลาดโซเชียลมีเดียแล้วแก๊งนี้ก็ค่อนข้างจะชำนาญนะครับการที่ว่าเหมือนไปเช่ารถมาแล้วก็จะมาแจ้งทำเล่มใหม่ภายในวันเดียวนะครับเสร็จภายในวันเดียวซึ่งอันตรายมากและน่ากลัวมากนะครับใครที่จะซื้อรถมือสองในช่วงนี้นะครับก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับเช็คให้ถี่ถ้วนนะครับเพราะว่า เงินก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ อาจจะถูกกว่าก็จริงนะครับ ถูกกว่าไม่ใช่น้อยๆด้วยนะครับ ถูกกว่า 3-4 หมื่นถึง 50,000 เลยนะครับ และราคาที่เขาลงขายนะครับ อาจจะถูกกว่าก็จริงนะครับ แต่รถนะครับลูกค้าต้องเช็คให้ดีนะครับ ว่ารถคันนั้นมีประวัติเล่มหายมาหรือเปล่า แจ้งเล่มชำรุดสูญหายมาหรือเปล่านะครับ ต้องเช็คให้ดีนะครับ การที่เราจะซื้อรถ1คันนะครับ อย่ามองเพียงราคาอย่างเดียวนะครับ มองถึงความถูกต้องด้วยนะครับ แล้วรถพวกนี้นะครับก็จะถูกกว่าเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งคิดง่ายๆเลยก็คือราคาจะหายไป 40-50% นะครับ แล้วรถที่เล่มชำรุดสูญหายนะครับ จะเข้าไฟแนนซ์ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ข้อพึงระวังเลยนะครับ ระวังจะได้ของถูกแต่ไม่ได้รถใช้นะครับและอาจจะเสียเงินฟรีก็ได้นะครับ เพราะเจ้าของที่แท้จริงไม่ได้ขายรถออกมานะครับ เขาสามารถไปแจ้งรถหาย และแจ้งให้เจ้าหน้าที่นำรถกลับมาคืนให้เขาได้นะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะปั๊มหน้าเล่มเลยนะครับ แล้วก็จะปั๊มหน้าผู้ครอบครองนะครับ ออกแทนเล่มสูญหายแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าถอยให้ห่างเลยนะครับ และเช็คที่หน้า 18 นะครับ ว่ารถย้ายมาจากจังหวัดอะไรนะครับแล้วออกแทนเล่มสูญหายหรือเปล่านะครับ เพราะไม่ใช่แค่เพียงปั๊มหน้าเล่มเท่านั้นนะครับ จะลงบันทึกในหน้า 18 ว่าออกแทนเล่มสูญหายนะครับ ข้อควรในการหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าเห็นราคาที่มันถูกกว่าท้องตลาดนะครับ ให้ถอยให้ห่างเลยนะครับ เพราะรถพวกนี้จะขายถูกกว่าราคาตามท้องตลาด 30-50% เลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่จะซื้อรถมือสองนะครับ ช่วงนี้ก็ให้ระวังกันนิดนึงนะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับ การที่เราจะควักเงินออกมาซื้อ 1 คันนะครับ เราก็อยากได้ของที่ดีๆไปใช้งานนะครับ ใครอยากจะขายรถได้ราคานะครับ ก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ ROXKIE นะครับ หรือเบอร์โทร 0621919449 นะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ